อยากมีนมแม่ให้ลูกกินแบบฉ่ำแม่คะผงหัวปลีรสขิง Muutriglow ของแม่โบนะคะเนาะส่งต่างประเทศไหมคะแม่ประเทศนอร์เวย์ค่ะแม่แม่โบทักไปถามนะคะทางแบรนด์ Muutriglow ให้แล้วนะคะ สามารถที่จะส่งไปให้กับคุณแม่ต่างประเทศที่ประเทศนอร์เวย์ได้ค่ะ คุณแม่ทักไปหาที่บ้านของ Muutriglow นะคะเดี๋ยวแม่โบแปะให้หรือว่าถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ ติดตามแม่โบที่ TikTok นะคะเดี๋ยวแม่โบแท็ก TikTok ของ Muutriglow ให้นะคะเผื่อคุณแม่ๆนะคะ อยากจะเข้าไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดของการสั่งซื้อต่างๆนะคะ หรือถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ ที่เห็นคลิปนี้อยู่คุณแม่สามารถที่จะกดได้ที่ตะกร้าของแม่โบนะคะคุณแม่ไม่เห็นตะกร้าในคลิปนี้นะคะ คุณแม่สามารถกดได้ที่showcase นะคะของช่อง TikTok ของแม่โบนะคะ แล้วก็ลองนะคะ ไปทานผงหัวปลีรสขิงของ Muutriglow นะคะ รับรองนะคะ คุณแม่จะเห็นความจึ้งปัง แต่ว่าคุณแม่นะคะ จะต้องมีการที่เอาลูกดูดนมบ่อยๆ หรือว่าปั๊มนมบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกินอาหารให้หลากหลายดื่มน้ำให้ได้ 2-3 ลิตรต่อวัน พักผ่อนผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ บอกเลยว่ามีนมแม่ให้ลูกกินฉ่ำใจค่ะแม่ แต่ผลลัพธ์หลังทานนั้นอาจแตกต่างกันออกไป แต่ว่าคุณแม่นะคะ จะต้องเข้าใจกระบวนการสร้างการไหลการคงปริมาณน้ำนมไว้ซึ่งแม่โบเองนะคะ ก็จะมีการไลฟ์นะคะเนาะพูดคุยเรื่องนมแม่นะคะ แบบฉ่ำใจคุณแม่สามารถที่จะเข้ามารับชมไลฟ์แล้วก็ปรึกษาปัญหาน้ำนมนะคะ กับแม่โบหน้าไลฟ์สดได้ ที่หน้าบ้าน TikTok แม่โบได้นะ